สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เปิดเผยว่าได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน TikTok ยาเฟนทานิล การค้าและหัวข้ออื่นๆ โดยทรัมป์ระบุลงใน Truth Social ว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์ดังกล่าว ถือเป็นการพูดคุยที่ดีมากสำหรับทั้งจีนและสหรัฐ ซึ่งเขาคาดหวังว่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆมากมายร่วมกัน และจะสามารถเริ่มต้นได้ทันที เราได้พูดคุยถึงการสร้างสมดุลระหว่างการค้า ยาเฟนทานิล แอปพลิเคชัน TikTok และหัวข้ออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งประธานาธิบดีสีและทรัมป์จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อให้โลกสงบสุขและปลอดภัยยิ่งขึ้น ขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระบุหลังการโทรศัพท์ดังกล่าวว่าตนเองและทรัมป์ต่างแสดงความหวังว่าจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นในความสัมพันธ์สหรัฐจีน ตามที่สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของทางการจีนระบุค่ะ ไปกันที่รัสเซียกับอิหร่านกันบ้างค่ะ ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ระบุกับประธานาธิบดีอิหร่านมาซูสเปเซสเคียน ว่าข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ฉบับใหม่ระหว่างมอสโกและเตหะราน จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ทวิภาคีให้สูงขึ้นปูตินระบุต่อนักข่าวในมอสโกเมื่อวันศุกร์ขณะต้อนรับเปเซสเคียน ว่าการเยือนของประธานาธิบดีอิหร่านมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากทั้งสองพร้อมที่จะลงนามในข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมแล้ว ตามที่เจ้าหน้าที่รัสเซียและอิหร่านระบุ เอกสารสำคัญจะกำหนดให้มอสโกและเตหะรานเป็นหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ และจะครอบคลุมหลายด้าน รวมถึงความร่วมมือในด้านการป้องกัน การต่อต้านการก่อการร้าย พลังงาน การเงิน การขนส่ง รวมถึงอุตสาหกรรม เกษตรกรรม วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งปูตินตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันหารือถึงรายละเอียดของข้อตกลงมาเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งปูตินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่งานนี้เสร็จสิ้น เขาบอกว่านี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะเป็นแรงผลักดันเพิ่มเติมให้กับความร่วมมือของเราเกือบทุกด้าน ขณะที่เปเซสเคียนเรียกรัสเซียว่าเป็นประเทศที่เป็นพี่น้องกันและเป็นมิตร และเน้นย้ำว่าเอกสารดังกล่าวจะทำหน้าที่เป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการขยายความร่วมมือ นอกจากนี้ก็ยังแสดงความหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถสรุปข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในอิหร่านได้ด้วยค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของเงินเงินทองทองค่ะที่อัตราเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นพร้อมๆกับที่หนี้ภาครัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันกำลังผลักดันราคาทองคำให้อยู่ในระดับแนวต้านที่สำคัญเหนือ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ โดยทองคำไม่เพียงแต่มองหาจุดจบสัปดาห์แรกของการซื้อขายของปีนี้ที่ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนเท่านั้นแต่แรงเหวี่ยงเชิงบวกยังเพิ่มขึ้นแม้ว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐจะยังคงสูงกว่า หนึ่งร้อยเก้า จุด ราคาทองคำสปอตซื้อขายล่าสุดที่ สองพันเจ็ดร้อย กับอีก สาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้แม้ทองคำจะเห็นการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างมั่นคงแต่นักวิเคราะห์บางคนตั้งข้อสังเกตว่าโลหะมีค่ายังคงมีสิ่งที่ต้องเผชิญเพื่อดีดตัวออกจากช่วงการปรับฐานของราคาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานอกจากนี้ก็ยังตั้งข้อสังเกตว่าทองคำอาจเผชิญกับความท้าทายในสัปดาห์หน้าหลังการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ความคิดเห็นเชิงรุกของทรัมป์เกี่ยวกับการใช้ภาษีการค้าเพื่อสนับสนุนภาคการผลิตของสหรัฐยังคงหนุนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐต่อแต่อย่างไรก็ตามค่ะความคิดเห็นก็ยังคงกระตุ้นความกลัวและความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่การเติบโตทางเศรษฐกิจอาจได้รับผลกระทบเนื่องจากสงครามการค้าโลกซึ่งทางโอเลแฮนเซนหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์ที่แซกโซแบงก์ระบุว่าในระยะสั้นเขามองว่าแนวต้านสำคัญที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์และแนวต้านสำคัญที่เราอาจต้องดิ้นรนเพื่อทะลุกรอบจนกว่าเราจะได้ภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์และผลกระทบที่อาจส่งผลต่อดอลลาร์อัตราผลตอบแทนและความเชื่อที่เพิ่งค้นพบในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ไปต่อกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะที่ส่งคณะผู้แทนถาวรประจำเนโต้ครั้งแรกกระชับพันธมิตรรับมือภัยคุกคามเอเชียยกระดับความสัมพันธ์เนโต้รวมถึงตั้งคณะผู้แทนอิสระท่ามกลางความตึงเครียดจากรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือ ยูโรนิวส์รายงานค่ะว่าญี่ปุ่นเปิดตัวคณะผู้แทนอิสระประจำเนโต้อย่างเป็นทางการเพื่อกระชับความร่วมมือท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นจากทั้งรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือโดยมีนายโอซามุอิซาวะเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนรับช่วงต่อจากนายมาซาฮิโร่มิคามิเอกอัครราชทูตประจำเบลเยียมซึ่งเดิมดูแลภารกิจเนโต้ควบคู่กันโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่นและเนโต้ได้จัดการหารือระดับสูงเกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงในเอเชียตะวันออกและยุโรปตามรายงานของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นโดยนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนในปี สองพั ยี่สิบสอง และการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกและปักกิ่ง เนโตได้เสริมสร้างความร่วมมือกับญี่ปุ่นและพันธมิตรอินโดแปซิฟิกอีกสามประเทศ ซึ่งก็คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเกาหลีใต้ แม้จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรทางทหารค่ะด้านชิเงรุ อิชิบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น สนับสนุนการจัดตั้งกรอบความมั่นคงในเอเชียที่คล้ายคลึงกับเนโต แม้จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด ขณะที่ประเทศต่างๆที่มีความกังวลด้านความมั่นคงร่วมกัน กำลังเสริมสร้างความสัมพันธ์ ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่สถานการณ์ในอาเซียนหากโดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยต่อไปค่ะ ที่เอเชียไทม์รายงานว่าท่ามกลางการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์สู่ทำเนียบขาว และการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่ทวีความเข้มข้นขึ้นปีนี้ปี สองพันสิบห้า ถือเป็นปีสำคัญของอาเซียน ในฐานะองค์กรระดับภูมิภาคที่ต้องเผชิญความท้าทายความมั่นคงระดับโลก พีท เฮกเซตผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลทรัมป์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังไม่สามารถระบุชื่อประเทศสมาชิกอาเซียนได้แม้แต่ประเทศเดียว ระหว่างการไต่สวนในวุฒิสภา สะท้อนให้เห็นว่าอาเซียนกำลังสูญเสียความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ในสายตาชนชั้นนำด้านยุทธศาสตร์ของวอชิงตันหรือไม่ มาเลเซียในฐานะประธานหมุนเวียนอาเซียนปีนี้ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งอัมรานโมฮัมเหม็ดซิน เลขาธิการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย เปิดเผยว่าจะมีการประชุมที่เกี่ยวข้องกับอาเซียน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง รวมถึงการประชุมระดับสูง สิบสี่ ครั้ง ที่ผู้นำประเทศสมาชิกเข้าร่วม หรือการประชุมซัมมิต เริ่มต้นด้วยการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เกาะลังกาวี ซึ่งมีผู้แทนและนักการทูตกว่า สองร้อย คนเข้าร่วม นายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมของมาเลเซีย เลือกความครอบคลุมและความยั่งยืน เป็นธีมหลักของการเป็นประธานอาเซียน มุ่งเน้นประเด็นการค้าการลงทุนและเศรษฐกิจ ท่ามกลางความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจโลกขณะที่ตันสรีนาซีราซัก ประธานที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียนมาเลเซีย เสนอแนวคิดนิติบุคคลธุรกิจอาเซียน เพื่อเชื่อมโยงตลาดในภูมิภาค พร้อมเน้นย้ำความสำคัญของความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์ และมองว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีน เป็นโอกาสการดึงดูดการลงทุนจากทั้งสองฝ่ายแต่อย่างไรก็ตามค่ะ รัฐบาลทรัมป์ชุดใหม่ที่เต็มไปด้วยกลุ่มเหยี่ยวจีน นำโดยมาโกรูบิโอ ว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศ และเอลบริดจ์ คอลบี ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมด้านนโยบาย มีแนวโน้มกดดันประเทศในภูมิภาคให้เลือกข้าง ระหว่างปักกิ่งและวอชิงตัน ส่งผลให้อาเซียนต้องปรับตัวรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ